ใช่ไหมรถ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ
เอาศพออกจากรถเด้อ
เนื่องจากมี FC คอมเมนต์มานะครับว่าให้สำรวจหลังรถพ่ออชิตะ เนื่องจากอีหลาบอกว่าเหมือนมีหมาตายอยู่ข้างหลังนะครับ
หมาคนตายครับ
อันนี้บ่ต้องสืบนะครับ เนื่องจากบ่าวโทนเคยพบพ้อมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง ไอ้หนอนตัวส่ำนิ้วก้อยนะครับ มันสิอยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นะครับ นี่เปิดไว้จั่งซี้ประมาณ 3 มื้อ มันก็บ่เซาครับ
โอ้ย เว้าโพดโพ อาทิตย์หนึ่งพุ้น
เนื่องจากว่าหลังรถเนี่ย โอ้ย ขนาดขึ้นมา <laughs> ขอถอยก่อน <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง เข้ามาสำรวจกันนะครับ ว่ามันมาจากไสนะครับ กลิ่น อ๋อ เพิ่นเอาออกแล้วนะครับ <laughs> ต้นตอของกลิ่นเพิ่นได้เก็บออกแล้วนะครับ
หอยเน่า
บักหอยเน่านะครับ กินบ่หมดครับพี่น้อง ก็เอาไว้หลังรถแล้วก็ปิดฝาไว้แบบนี้ล่ะ บัดนี้ก็หลงติละบาดนี้ หลงมันก็เน่าแหละครับ
เนี่ย แล้วล่ะบ่
แล้วอีหยัง
เขาของล่ะบ่
ไปไสมา เออ มื้อนั้นเขาก็ขนจนแล้ว จนพ่อลุงสิเมือ ขนของแล้วบ่พุ่นน่ะ มื้อนี้มาอีกแล้ว แล้วแล้วบ่พุ่นน่ะ โอ้ย นี่ครับ นี่คือ ไอ้ <laughs> ห่อมาฝากป้านาง ป้านางมักนะครับ ไอ้มันหมูเนี่ย
ใจร้าย
เวลากินหมูกระทะบ่าใดตัวนี้นี่ป้านางสิจ้องนะครับ พ่ออชิตะก็เลยห่อมาฝาก <laughs> ห่อมาฝากจากไสล่ะนี่ มันกินกันอยู่ไสล่ะ ก็ได้ห่อมาฝากไกลแท้
ไปซื้อ ไปร้านหมูกระทะ ป้านางจะเอา เหลือเอามัน ประมาณครึ่งโล
<laughs> อันนี้ก็เป็นของฝากนะครับ จาก FC นะครับ ที่นำมาฝาก พ่ออชิตะก็ขนกลับมา เพื่อที่จะนำมาเก็บนะครับ ที่บ้านนะครับ แต่ว่าบ่าวโทนสำรวจแล้วครับ กลิ่นตอนนี้เริ่มเจือจางลงแล้วนะครับ เปิดไว้อีกประมาณ 3 มื้อก็น่าจะหายนะครับ กลิ่นที่น้องอุ๋งอิ๋งบอกนะครับ
มีหมูกระทะมาฝากป้านางพร้อมวะ
<laughs> ฮู้อีกว่าป้านางมักแบบใด
สามชั้นนี่ตั้งแต่ระยองพู้นเลย
ใจร้ายมาก
ตั้งแต่ระยอง
เอาไว้นี่ละ
นี่ครับพี่น้อง
ข่อยบ่ได้ซื้อมาเขาวันเขาแจ้งจับข่อยแล้วบ่
นี่ นี่ ไอ้
บ่แม่นแล้วผู้นั้นว่าเอา
พ่ออชิตาว่าแล่นตามก้นรถตู้นี่ 100 110 120 จังซี่นี่ จักอิหยังกระเด็นใส่กระจกกะบ่เกิดอิหยังขึ้นนะครับ แต่ว่ามื้อวานขากลับมา จอดติดไฟแดงว่าซั่น แล้วรถน้ำแข็งแล่นเลี้ยวออกมานะครับ แล่นนำก้นรถน้ำแข็ง 60 พ่ออชิตาว่า เศษอิหยังดอกกระเด็นมาใส่ว่าซั่น นี่ แล่นเลยครับกระจก ค่อยๆ ครับนี่ เรียบร้อยครับ บอกแล้ว
ถ้าเป็นร้อยข้อยสิบ่เครียดดอกเว้ย
บอกแล้วอย่าเล่นกับของแข็ง มันมักสิมีอีหยังมาบอกตลอดได้พ่ออชิตะ
ก็สนิท
นี่ ต้องมาบอกอีหยังล่ะนี่ นี่ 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 เลขลาวอีหยัง เลขลาวเมื่อคืนออกทะเบียนรถตู้สามโตเลย 413 ทะเบียนรถตู้มัน 314
อาจารย์อยู่วัดบ่เนี่ย
เออ บ่ฮู้คือกัน น่าจะอยู่อยู่มั้ง นี่ครับ พ่ออชิตะทะลุมิตินะครับ เพื่อที่จะนำของกลับมาเก็บนะครับ เป็นของฝากจากพ่อๆ แม่ๆ FC ความฮักความแพงเนาะพี่น้องเนาะ ในตัวน้องอุ๋งอิ๋ง นั่งรถแท็กซี่ บางคนบ่มีรถส่วนตัว ได้นั่งรถแท็กซี่ จ่ายค่ารถ มาซื้อตั๋วเข้า ซื้อของมาฝาก มาฮอดแล้วก็มีน้ำใจ มีมาลัยน้ำใจติดไม้ติดมืออีกเบิ่งครับ นี่ นี่ครับ นี่คือของที่พ่ออชิตะขนกลับมารอบนี้นะครับ พ่อลุงขนมาเมื่อก่อนครับ พ่อลุงขนมาแล้ว รอบหนึ่ง รอบนี้กะพ่ออชิตะขนมานะครับ แล้วอีก 5-6 มื้อครับ อีก 4-5 มื้อ รถตู้ก็จะกลับมาครับ เฮาก็จะขนจากรถตู้อีก ก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ ความฮักความแพงของพ่อๆ แม่ๆ FC แล้วก็ความฮักความแพงของพ่อฮักแม่ฮักเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นคอยบริการคอยอำนวยความสะดวกให้ครับทีมงานรถตู้ แบบไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขนะครับ การเดินทางแต่ละครั้งไปหั้นมานี่แต่ละรอบคือเป็นทุนของตัวเองทั้งหมดนะครับ บ่ได้ยากกับทางทีมงานครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ นี่ มาฮอดเมื่อคืนครับ มาฮอดพักผ่อนหนึ่งคืนนะครับ
พ่อชิตาพ่วงตื่น จะที่บหนวดเสียง
พ่อชิตาบอกว่านอนบ่หลับครับหนวกหูเสียงก้นเจ้าของว่าซั่น
แล้ว
โอ้ คนที่นอนเว้าเรื่องผีสู่กันฟังว่า
ให้เฮาเว้าเรื่องผีจนฮอดตี 3กว่า
เบิ่ง เบิ่งท่านอนตูหรู
โอ้ก็บ่ออกมาเมื่อคืน
เบิ่งท่านอนตูหรูพี่น้อง ป๊าดมันก็นอนท่านี่
โอ้ยเราบ่ทันได้เมื่อดอกเฮาบ่ทันได้นวดให้เทื่อเขาก็บ่ทันได้กิน
หือ
น้ำก็บ่ทันได้อาบหน้าก็บ่ทันได้ล้าง เพราะว่าบ่ได้นอนแล้วก็โกนซื่อๆ
เบิ่งท่านอน ป๊า ดนอนม่วนนอนมิ่นแท้ คักขนาดบักเท้า เปิดระบายอากาศก่อนนะครับระบายกลิ่นระบายความร้อนก่อนจะเข้าจังค่อย
สักการะ
สิขนของเข้าเก็บนะครับตัวใดสามารถเก็บในห้องได้ก็จะเอาเข้าห้องนะครับส่วนพวกอาหารการกิน
บ่ขนอย
ต่างๆก็จะเอาไว้ข้างนอกนะครับป้องกันมด ป้องกันหนูนะครับป้องกันแมลงนะครับ
บ่ต้องนัดเพิ่นเด้อถ้าเพิ่นบ่ว่าบ่เป็นหยังเพิ่นสิฟ้าวนำนะ
ขอบคุณในความฮักความแพงครับฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานหลังบ้านเป็นกำลังแรงใจให้กับ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้อง
จำวัด
เดี๋ยว ขนของแล้วพ่ออาชิตากสิให้ประวัน
เพิ่นก็สิตื่นมาตอนเพล
เหยียบให้นะครับ <laughs> พ่ออาชิตามาแต่ละรอบก็คือต้องมาคลายเส้นนะครับมาบีบมานวด นะครับเนื่องจากการ เดินทางการทำงานของพ่ออาชิตานะครับนางหลายนะครับเส้นเอ็นยืดนะครับก็เลยต้องคลายเส้นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ